ช่วง Lady's Life
Tiny Tree เองก็เริ่มต้นเมื่อตอนที่เราเรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในคลาสนั้นเนี่ยเราได้มีการออกแบบแบรนด์เป็นของตัวเอง ซึ่งเราเลือก product เป็นต้นไม้ค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเราชอบธรรมชาติชอบไปเที่ยวตามแบบป่าเราที่บ้านก็ทำสวนอยู่แล้ว เราก็เลยเอา product ต้นไม้เนี่ยมาทำเป็นแบรนด์แล้วพอเราเรียนจบมาประมาณปีกว่าๆเนี่ยเลยเริ่มมีการผลิต product ตัวแรกออกมาคือเป็นสวนขวด เริ่มเห็นว่ามันดูน่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าเราทำแจกเพื่อนๆหลายๆคนแล้วเขาก็แบบชอบน่ารักพอเราเริ่มมีการเปิด IG Instagram ก็มีคนมา follow เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆปลายปีที่แล้วเนี่ยเราก็เลยออกจากงานประจำมาทำแบรนด์ Tiny Tree จนมาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จัก Tiny Tree ได้รู้จักสวนขวด แล้วก็ได้เห็นผลงานของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับน้องๆที่มาทำกิจกรรมของทาง Tiny Tree นะคะ ก็จะมีตั้งแต่น้องเล็กๆเลยก็มาทำคู่กับคุณแม่อย่างเงี้ยก็เด็กๆทุกคนเลยได้เหมือนกับฝึกสมาธิแล้วพร้อมไปกับการใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์โลกของเขาขึ้นมาค่ะ ภาชนะที่เรามาทำควรจะเป็นภาชนะปิดนะคะ เพื่อที่เขาจะสามารถสร้างเป็นระบบนิเวศจำลองแบบปิดขึ้นมาได้ค่ะ เริ่มแรกเลยก็คือเปิดฝาภาชนะออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการใส่เป็นพวกก้อนหินลงไปเพื่อสร้างทัศนียภาพหรือว่า landscape ขึ้นมาเป็นภูเขาเป็นทุ่งหญ้าหรือว่าเป็นเนินผาตามที่น้องๆอยากจะสร้างกันนะคะ ขั้นตอนที่1เลย เราจะทำชั้นดินกันก่อนค่ะ โอเค เพียงเท่านี้เราก็จะได้พื้นดินหรือว่าเหมือนเป็นพื้นโลกของเราแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มใส่จินตนาการลงไปให้กับตัวสวนขวดของเราค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไฮไลท์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการใส่ตัวละครจิ๋วๆลงไปนั่นเองนี่ค่ะ ก็อาจจะเป็นคู่แม่ลูกอย่างนี้ก็น่ารักนะคะ หรือว่าจะเลือกใส่เป็นเจ้ากระรอกอย่างนี้คู่กันในป่าที่เราออกแบบไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใส่เป็นกระรอกให้ดูนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปิดฝา